เป็นไงมั่งลูกอินเตอร์สบายดีไหมคะ
สวัสดีครับสบายดีครับ
ค่ะ โอเค
สบายดีครับ
อะตอนนี้ที่นู่นกี่โมงแล้วตอนนี้เมืองไทยบ่าย3 โมงครึ่ง
ที่นี่9:30ครับ
9:30อากาศเป็นยังไงมั่งลูกตอนนี้
อากาศดีมากครับไม่หนาวครับใส่แขนสั้นสบายเลยครับ
อ่า
มีแดดออกเลย
โอเคโอเคแล้วยังซ้อมฟุตบอลทุกวันไหมลูกได้เล่นบอลทุกวันไหม
ครับ ซ้อมทุกวันครับ
ที่นู่นเห็นจากคลิปจากอะไรที่ขึ้นน่ะ ก็ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วเหรอ
ใส่เวลาเข้าไปร้านอาหารครับเข้าใน building
โอเค และอย่างเด็กๆตอนนี้ในโรงเรียนก็คือว่าไปทานข้าวที่แคนทีนอะไรได้เหมือนเดิมหรือยังเหรอ
ครับ ได้หมดแล้วครับต้องใส่แมสด้วยครับ
นะเปิ้ลได้ข่าวมาว่าพี่อินเตอร์กับน้องพีทได้ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ เข็มหนึ่งครับ
โอเคพี่อินเตอร์กับน้องพีทเนี่ยถือพาสปอร์ตไทยเป็นนักเรียนไทยที่ไปเรียนที่อังกฤษ
ครับ
ทำไมถึงได้ไปฉีด
ผม ตอนนั้นผมได้ยินจากเพื่อนคนจีนมาครับว่าเขาไปฉีดมา
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าเขาจะบินกลับสมมุติเขาจะบินกลับวันพรุ่งนี้ตอนนั้นเขาก็เลยรีบไปฉีดเขาก็มาเล่าให้ผมฟังครับผมก็ถามว่า
อ่า ค่ะ อื ม
ไปฉีดที่ไหน ฟรีหรือเปล่าอะไรแบบนี้เขาก็ให้แผนที่มาครับ
อ่ะ อันนี้ฉีดฟรีป่ะ
ฟรีครับ
อินเตอร์รู้ก่อนไหมว่าจะไปฉีดไฟเซอร์หรือว่าคิดแค่ว่าเต็งไปฉีดวัคซีนเฉย
รู้ก่อนครับเพราะว่าเพื่อนที่นั่นเขาก็บอก คนจีนเขาบอก
อ๋อนู่นอ่ะเขามีข่าวไหมว่าเขามีวัคซีนหลายหลายยี่ห้อหลายประเทศประเภทอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ครับผมไปเขาบอกมีแต่ไฟเซอร์ครับแล้วแบ่งแต่ละศูนย์ครับบางศูนย์ก็มีแอสตราแล้วก็ของผมมีไฟเซอร์
อ๋อ ไปฉีดที่เมืองไหนลูก
แล้วก็ ที่เมืองเลสเตอร์ครับ
อ๋อคือเล่าให้ฟังนิดนึงว่าของพี่อินเตอร์เนี่ยอยู่มาร์เก็ตฮาร์เบอร์ใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นชานเมืองเลสเตอร์อยู่แล้ว
ใช่ ครับ
แล้วเพื่อนก็ไปฉีดที่เลสเตอร์เราก็นั่งรถไฟไปแค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ต้องโทรนัดอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องโทรเลยครับ ก็หลังจากที่ผมได้แผนที่มาแล้วใช่ไหมครับเขาก็บอกทางผมเขาก็บอกaddress
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ ผมก็นั่งรถไฟไปปุ๊บ
อ่า
แล้วทีนี้พอถึงเลสเตอร์ใช่ไหมครับผมก็ไปศูนย์แท็กซี่แล้วผมก็เอา
ค่ะ
address นั้นให้เขาดู
อ่า
เขาก็ไปส่งผมที่ คลินิกนั้นครับ
อ๋ออันนี้เป็นคลินิกไม่ใช่โรงพยาบาล
ใช่ครับมันเป็นใช่มันเป็นคลินิกครับ healthcare
เนาะเออ เออพอที่นู่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลินิกเนาะ
ครับ
พอไปถึงแล้วทำไง
ไปถึงปุ๊บโหก็จะมีพนักงานต้อนรับเต็มเลยครับยืนใส่ชุดเหลืองพอผมลงรถปุ๊บเขาเดินมาหาเลยถามว่า มาวัคซีนใช่ไหมคะ ผมก็ตอบว่าใช่ครับ
อ่า เจ้าหน้าที่ที่เขามายืนรอรับเราอ่ะเขาแต่งตัวยังไงอ่ะ PPE ป่ะหรือว่าแบบ
เปล่าครับก็ใส่แมสเฉยๆครับใส่แมสแล้วก็ใส่ชุดเหมือนไอ
โอ้
จราจรครับชุดเหลืองๆอะ
อ๋อ ที่เป็นสีสะท้อนแสงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อก็เป็นพวกอาสาอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
อ่าโอเคโอเค
แล้วทีนี้ผมก็เดินเข้าไปก็ไปต่อคิว แล้วที่ให้โชว์ก็คือโชว์แค่บัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชนไทย
ใช่เลย ใช่
อ๋อไม่ต้องโชว์พาสปอร์ตเหรอ
แล้วทีนี้เขาก็ ไม่ดูอะไรเลยครับดูแค่บัตรประชาชน
แล้วยังไงต่อพอเราโชว์บัตรแสดงบัตรปุ๊บ
แล้วเขาก็ เอาบัตรเราเนี่ยไป search หา NHS number
อ่าโอเค
เสร็จปุ๊บเขาก็ให้ใบมาว่าผลข้างเคียงมีอะไรมั่งแล้วทีนี้ก็ไปต่อคิว ไม่ถึง5 นาทีเขาก็ฉีดให้เลยครับ ฉีดเสร็จก็นั่งรอ20 นาทีครับ
ก็ไม่มีผลอะไรไม่มีเอฟเฟกต์อะไร
ครับ มีตอนแรกเลยใช่ครับ2 วันแรกมันจะปวดแขนครับ
เป็นยังไง อ๋อแค่ปวดแขนคำว่าปวดแขนก็คือปวดที่เราฉีดเนาะ
ฉีด ครับ
อ๋อโอเคเขามีใบนัดหรือมีแอปพลิเคชัน นัดเราไหมหรือ
เขาบอกว่าเขาจะโทรมาที่เบอร์ผมครับ เขามีเบอร์
อ๋อเราก็แค่ให้เบอร์ไว้
ใช่ครับ
แค่นั้น
ครับ
จบจบการฉีดวัคซีน
ใช่ ใช่ แต่เขาโทรมาเขาบอก
โอ้ อ๋อที่ตัดสินใจไปฉีดเพราะว่าเป็นไฟเซอร์หรือเปล่า
ผมอะไรก็ได้ครับ
อ่าคือเราตั้งใจแค่ว่าเราไปฉีดวัคซีนโควิดเฉยๆแหละจะเป็นยี่ห้อไหนอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็อายุน้อยเนาะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมแต่โชคดีที่ได้ฉีดไฟเซอร์
ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้หมายความว่านักเรียนไทย ที่อยู่ที่นู่น ถ้าคุณรู้ว่ามีศูนย์ไหน คุณก็แค่ถือบัตรไป
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าไปฉีดได้เลย
ครับ
ก็ง่ายเนาะ
ครับ
ไม่ต้องลงทะเบียนยุ่งยากไม่ต้องไปแย่งยี่ห้อวัคซีนกับใคร
ต้อง ใช่
แล้วได้บอกพ่อกับแม่ไหมก่อนฉีด
ไม่ครับว่า
เอ้า
ไปบอกทีหลัง
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อเอ้ยอย่างพี่อินเตอร์คือเกิน18ก็น่าจะโอเคแล้วพีทบอกว่าเนี่ย
พี่จะไม่ได้บอกผมนะ
อ๋อเพราะที่นู่นเขาเป็นเรื่องปกติมั้งใช่ไหมแล้วมันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติในการไปฉีดวัคซีนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ครับ
อ่าโอเคโอเค สุดท้าย อยากให้พี่อินเตอร์ฝากถึงนักเรียนไทยหรือคนไทยที่เขากำลังจะปิดเทอมแต่เขาไม่ได้กลับเมืองไทยเนี่ย และเขายังไม่รู้ว่าเขาจะไปฉีดวัคซีนยังไงเนี่ย
ครับ ครับ
อยากจะบอกเขาว่าอะไรบ้าง
บอกว่าสามารถไปได้เลยครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่นี่เขาต้อนรับดีมากครับ
อืมจ๋าถ้ายังไงก็ขอให้พี่อินเตอร์โชคดีนะลูกนะ แล้วก็ฉีดเข็มสองแล้วกลับมาเจอกันที่เมืองไทย
ครับ ครับผม
นะจ๊ะโอเคลูกขอบคุณมากค่ะวันนี้ที่มาคุยกัน
ครับ ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
สวัสดีครับ
จ้า